หมุนครับหมุนน้องเฟอร์กี้ทำอะไรเนี่ยโรตี
ยิ้มหน่อยค่ะ
เอาหมุนครับลูกหมุน ว้าว
มองกล้องหน่อยครับ สุดหล่อยิ้มหน่อยอันเน่ฟูๆเลยลูก
ครับ สุดยอดเลย
โอ้ยติดกับคุณยายเหรอ
อร่อยไหมลูก ยกสูงสูง
ว้าวใหญ่จังเลย
ชึบอีกช้อนนะคะหนึ่งสองสาม
ว้า
ของลูกของลูกครับ
ว
อันนี้เดี๋ยวให้น้อง
พอแล้ว
ยังไม่หมดค่ะ
เหรอคะว้าวใหญ่มาก ไม่เห็นหน้าน้องเฟอร์กี้เลย
โอเค
ว้าว เอาออกเลยครับเอาออกเลย
หูใหญ่มาก
กันกับพี่ไม่เอาเดี๋ยวไปกินไม่หมดลูกทำด้วยกันได้ให้น้องหมุนด้วยนะคะ
อุ้ยใหญ่ไม่หมด
กินไม่หมดลูกเดี๋ยวจะกิน
ใหญ่ไม่หมดไม่เป็นไรลูกขึ้นรถแล้ว
โอ้เป็นร่มเลย
เอาลูก
นึกว่าเป็นลม
เอาเฟอร์กี้จับเอาลูก
โอ้ จับเลยค่ะลูกโอเคออกมาเลยค่ะ
ไหนไหน
ออกมาก่อนลูกออกมาก่อน
เอาออกมาลูกออกมาก่อน
ไม่ให้พี่เขาถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวให้